สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ ถึงเวลาขึ้นไปนอนแล้วนะครับ แต่ก็มีสาวน้อยคนหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วดูเขานอนสิครับ เนี่ย ดูเลยครับผมเนี่ยฮะ แล้วนอนไม่สนใจอะไรด้วยนะครับเนี่ย สงสัยวันนี้จะให้นอนเฝ้างานแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องส่งงานนะครับเนี่ย เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องส่งกระเป๋าให้ลูกค้าเนี่ยสองร้อยใบเลยนะครับ นี่ฮะ สงสัยวันนี้เราน่าจะให้บอสเรานอนเฝ้ากระเป๋าข้างล่างแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วเป็นผู้หญิงและนอนแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ย หืม แอบดูอยู่ไหมเนี่ย อาฟู อาฟู เนี่ยฮะ หางเขากระดิก หางกระดิกอยู่เงี้ย ฮะ โอ้โห จริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ยฮะ ไปกันไปนอนไปลูกไป อาฟู บอส บอสฟู ไปนอน ไปนอนไปลูกไป โอ้โห เนี่ยดึกแล้วนะเนี่ยฮะ แม่เขาขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย เหลือแต่เราเนี่ย เหลือแต่เราสองคนเนี่ยยังไม่ขึ้นบ้านเลยเนี่ย พรุ่งนี้เราต้องส่งงานนะครับผม นี่ก็นี่ก็กระเป๋านะฮะเนี่ยที่เราต้องต้องส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็จะมีบนโต๊ะด้วยนะครับ หรือว่าเราจะให้อ่าบอสนอนเฝ้างานดีกว่าไหม ฮะ เอาไหมครับเนี่ยฮะ โอ้โห ท่านอนเขา อ่า ท่านรองก็ไม่อยู่ด้วยเนี่ย ท่านรองก็ไปเที่ยว เที่ยวทั้งคืนเลยเนี่ย น่าจะกลับมาพรุ่งนี้เช้านะครับผม ไป ตื่นแล้วลูก ไปกันไปนอนไป ขึ้นไปนอนไป ไปนอน เร็ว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  ไปนอนแล้วลูก ยังไงนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนที่อ่ารับชมคลิปของรักจังแล้วก็ บอสฟู่นะครับผม ขอบคุณ ทุกความเอ็นดูทุกความเมตตาด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปของเด็กๆทั้งสองด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาบอสขึ้นไปนอนแล้วนะครับเนี่ย แล้วเป็นผู้หญิงแล้วก็นอนอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ เป็นผู้หญิงแล้วนอนไม่อายด้วยเนี่ยฮะลูก โอ้โห หมดกันเลยอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยท่านอนเนี่ยฮะลูก โอ้โห ไปนอนไหม ขึ้นไปนอนบนนะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นไปลูก แม่ขึ้นไปตั้งนานแล้วเนี่ย เหลือแต่เราสองคนนะเนี่ย ไปลูกไป ขอบคุณมากเลยนะครับ คนที่รับชมนะครับผม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ด้วยนะครับ บอส โฟ โฟ ขึ้นไปนอน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้บอสนอนข้างล่างไปเลยคนเดียวนะ โอเคนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว